สวัสดีค่ะ ทุกคนวันนี้เราจะมา คิว แอนด์ เอ กันนะคะ แล้วสรุปชาอะไรน่ารักที่สุดครับ ชาอะไร ชา มิชาสิคะ มิชา หนูอายุสิบห้าค่ะ มิชาสูงเท่าไร คือถ้าวัดล่าสุดก่อนเข้าวงหนูจะร้อยหกสิบแปดค่ะทุกคน แต่เหมือนวันนั้นอะพี่โย พี่โยถามหนูว่าหนูสูงเท่าไหร่ หนูบอกว่าน่าจะร้อยเจ็ดสิบมั้งคะ เพราะว่าพี่โยบอกว่าพี่โยสูงร้อยเจ็ดสิบ แต่พี่โยบอกว่าไม่ มิชาสูงกว่าพี่โย หนูก็แบบไม่เอา พี่โยสูงกว่าหนูดีกว่า หนูจะเป็นตัวเล็กของพี่โย แต่ว่าถ้าตอนนี้ถ้าเอาความจริงก็คิดว่าน่าจะสูงมากกว่าร้อยเจ็ดสิบแล้วค่ะ แพทกับมิชาใครสูงกว่า หนูสูงที่สุดในรุ่นค่ะทุกคน คือเรารุ่นสี่ของเรานะคะ จะมีแก๊งยีราฟค่ะทุกคน คือแก๊งที่แบบสูงไล่เลี่ยกัน ก็จะมีหนู มีแพท มีพี่เน่ มีพี่ปาล์มค่ะ มีพี่มาริน แล้วก็มีเอมมี่หกคน ใช่ ก็คือเวลาจะถ่ายรูปใช่ไหมคะทุกคน เราก็จะยืนแบบ อ่ะ เราก็จะพูดว่าแก๊งยีราฟยืนหลัง ทุกคนก็จะรู้ตัว แล้วก็คือมายืนข้างหลังกันหมดเลยค่ะคำว่ามิชามีความหมายอะไรครับ คือทุกคนหนูก็ไม่ค่อยมั่นใจ แต่ว่าที่หนูเคยถามแม่มาคือเหมือนแม่อยากให้มันคล้องกับชื่อของพี่ที่ชื่อว่าชาลีด้วยมั้งคะ มันก็เลยแค่แบบคล้องจองกัน มันมีคำว่าชาเหมือนกัน มันก็เลยแบบเวลาเรียกก็เลยชา ก็คือหันทั้งคู่ ชอบ stage ที่ไหน ทุกคนหนูชอบทั้งสอง stage เลยนะคะ ทั้ง บี ทรี และ เอ็น ไฟว์ แต่ว่าหนูพูดได้ไหมนะพี่จี หนูอยากขึ้น เอ็น ไฟว์ มากๆเลยทุกคน ถ้ามีโอกาสหนูก็อยากลองขึ้น เอ็น ไฟว์ สักครั้ง เออ แต่ตอนขึ้นโกโมเนจีเวลใช่ไหมคะ ตีวันนั้นก็ตื่นเต้นมากๆค่ะทุกคน คือแบบว่าหนูไม่เคยขึ้นเวทีมาก่อน แล้วนั่นก็แบบเปรียบเสมือนเวทีที่หนูต้องขึ้นไปแสดงเวทีแรกก็ก็ตื่นเต้นมากๆ ก็ขอบคุณพี่ฮุบกับพี่มิโอริมากๆเลยนะคะ ที่ให้โอกาสหนู ก่อนมาเป็น บี เอ็น เค เคยไปโรดโชว์ไหมครับ ไม่เคยไปดูเลยค่ะทุกคน เคยไปแต่งานจับมือ เอ้ย หนูเล่าประสบการณ์ไปงานจับมือครั้งแรกแล้วค่ะ ครั้งเดียวที่หนูเคยไปนะ งานจับมือตอนไซโยนาระครอนั่นเอง ก็คือตอนนั้นอะคือหนูเพิ่งกลับมาติ่ง บี เอ็น เค ใหม่ ก็คือตอนแรกอะหนูรู้จัก บี เอ็น เค เพราะว่าหนูไปเรียนร้องเพลงค่ะทุกคน แล้วช่วงนั้นคุกกี้มันบูมบูมใช่ไหมคะ แล้วก็เหมือนครูเขาบอกว่า เออ รู้จักวงนี้ไหม แล้วเขาก็แบบเปิดมาแล้วใน เอ็ม วี คุกกี้มันจะมีแบบเขาเรียกว่าอะไร ป้าย บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ตอนเริ่มใช่ไหมคะ แล้วก็หนูก็แบบไม่รู้จักวงอะไรวะ แล้วทีนี้ หนูก็กลับบ้านไปค่ะ แล้วก็ไปเขียนตัวอักษรสามตัวสองตัวสักอย่าง แล้วมันก็ขึ้นมาเป็นเพลงคุกกี้ หนูก็เลยกดดูทุกคน แล้วหนูก็ชอบมาก ติ่งมาตั้งแต่ตอนนั้นเลย แล้วก็มีช่วงนึงหนูก็หนูก็เลิกติ่งไปพักนึง แล้วก็กลับมาโดนพี่นอนอตกนะคะ แล้วก็เลยกลับมาติดตาม บี เอ็น เค ใหม่ ตอนไปงานจับมือก็ตื่นเต้นมาก หนูไปจับพี่น้ำหนึ่งคนแรกเลยทุกคน แล้วแบบพี่น้ำหนึ่งน่ารักมากอะ น่ารัก มันจะเป็นประสบการณ์ที่ไม่เคยลืมเลย หนูให้ทุกคนเดาดีกว่าว่าหนูไปจับมือใครมาบ้าง หนูไปจับมือสี่คนค่ะทุกคน มีพี่น้ำหนึ่งหนึ่งคนอีกสามคนหนูให้เดาว่าเป็นใคร พี่แก้ว พี่เนย พี่ออน ไม่ใช่ หนูว่ามันจะเป็นคนที่ทุกคนอาจจะคาดไม่ถึงก็ได้หรือเปล่า อุ้ยมีคนตอบคนนึงถูก พี่โม ใช่ หนูไปจับมือพี่โมมาทุกคน เหลืออีกสองคนให้เดา ตอนนั้นน่ะหนูไปจับมือพี่โม หนูก็บอกว่าขอบคุณที่คอยเป็นแรงบันดาลใจให้หนูนะคะ แล้วพี่โมก็แบบร้องเพลงใช่ไหม หนูก็แบบ คือหนูอะชอบดูพี่โมร้องเพลงมากทุกคน ตอนพี่โมไลฟ์ตอนนั้น หนูเข้าไปดูเกือบทุกไลฟ์เลย เพราะว่าหนูชอบมาก แล้วก็อยากร้องเพลงเก่งเหมือนพี่โม เฮ้ยทุกคนยังเฮ้ยมีคนนึงถูกแล้ว ใช่ หนูเคยไปจับมือพี่เปด้วย พี่ paeyah นะคะ ถ้าจะไม่ผิดมันน่าจะตรงกับวันเกิดพี่เปพอดีใช่ไหม แล้วหนูก็เลยไปอวยพรวันเกิดพี่เปด้วย พี่เปสวยมากทุกคน คือแบบ ว้าว ออร่าจัดมาก คือแบบน่ารักมาก งั้นหนูเฉลยอีกคนเลยละกัน <laughs> อีกคนนึงนะคะ คือพี่นิวทุกคน พี่นิว พี่นิวน่ารัก หนูก็แบบเขินพี่นิว คือหนูอะเป็นคนที่ชอบสไตล์การแต่งตัวของพี่นิวมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว ก็คือสี่คนก็มีพี่น้ำหนึ่ง พี่โมนะคะ พี่ paeyah แล้วก็พี่นิวค่ะ อยากเต้นเพลง บี ทรี or เอ็น ไฟว์ หนูอะมาลุคแบบ บี ทรี แต่ว่าลายเต้นหนูจะออกแนว เอ็น ไฟว์ มากกว่าค่ะ หนูอินกับการเต้นเพลง เอ็น ไฟว์ มากๆ ก็เลยชอบเต้น เอ็น ไฟว์ เฮ้ย เห็นหนูเต้นหัวใจตึกตักเหรอ หนูเคยแกะด้วยนะทุกคน แต่ว่าหนูจำท่าไม่ได้แล้วว่ามันแบบ มีคนแซวไหมว่ามิชาหน้าคล้ายพี่เป้ ทุกคนรู้ป่ะแพทมันแซวหนูว่าหนูอะหน้าเหมือนพี่เป้ คือวันนั้นใช่ปะหนูนั่งตรงเนี้ย แล้วเหมือนพี่เป้นั่งอยู่ที่โซฟา แล้วก็หนูก็ใส่แว่นพี่เป้ก็ใส่แว่น แล้วแพทก็กลับมาบอกทีหลังว่าหน้าเหมือนพี่เป้จัง แต่หนูก็เห็นอยู่ที่แบบหลายคนพูดว่าหนูหน้าคล้ายพี่เป้ ตอนอยู่หอใช่ไหมคะ ตอนที่แบบพี่พี่รุ่นหนึ่งยังอยู่อย่างเงี้ย หนูแบบชอบนั่งดูหน้าทีวีกับพี่เขามากเลย ส่วนมากก็จะมีพี่น้ำใส พี่เป้ พี่ไข่ค่ะ แล้วก็ชอบไปอยู่ห้องซ้อมกับพี่ออน ใช่ คือวันนั้นอะตอนก่อน stage grad รุ่นหนึ่งใช่ไหมคะแบบ stage สุดท้ายวันที่ยี่สิบเอ็ดธันวาหนูอะดูพี่ออนกับพี่น้ำใสซ้อมเพลงตาตอนย้อนด้วย แล้วก็เลยแบบลองไปเรียนพี่เขาก็แบบไม่ได้จริงๆมันยาก แล้วก็ให้พี่น้ำใสลองสอนจีวารูทุกคน มัน detail แบบเยอะมาก เดี๋ยวหนูขึ้นไปโชว์ photoset นะคะทุกคน อุ๊ย ใครหนอ
อุ้ยตกใจ
ทุกคนมีคนอยู่ในห้อง
안녕하세요
roommate ที่อยู่ด้วยกันมาตลอด ไม่เคยได้เปลี่ยน roommate ค่ะ
ตั้งแต่ประถมนิเทศ งงมาก
นี่ทุกคนมีอะไรจะอวดโปสเตอร์พี่โอ แปะไว้ที่ห้องตรงนี้เลย เราจะมาโชว์ photoset ของรุ่นพี่
ฉันก็คือเปอร์ไม่
อุ๊ย พี่โอเกิดมา
พูดมาเหมือนรู้เลยอะ คืออุ้ย
พี่
คือแอบดูอยู่
พี่โอแอบดูเหรอ นี่พี่โอ photoset พี่โอหนูไม่โกหกนะ นี่พี่โอหนูจะให้ดู หนูมีตั้งแต่พี่เดบิวต์เลยนะ แล้วก็มีอันนี้ด้วย เซตนี้ด้วย ซาโยหนูก็มีนะพี่โอ แล้วก็ จี อี แล้วก็มี First Rabbit อันนี้ด้วย เห็นไหมหนูบอกแล้วว่าหนูมีเยอะของพี่โอ
ชอยืนกันไกลนะ
เซตนั้นอ้วนอะไม่อ้วนใครอ้วนพี่โอไม่มีคนอ้วนเลย พี่โออ้วนไหมเจลลี่ต่อไป
ไม่เห็นอ้วนเลยใช่ไหมทุกคน
เห็นไหม พี่โอไม่อ้วนทุกคน โอเค หนูจะมารีวิว photoset หนูให้ทุกคนดูนะคะ พี่เป แล้วก็มีเซตพี่เปเดบิวต์กับอันนี้นะคะ Special Act ใช่ไหม ของ First Rabbit แล้วก็มีของ จี อี ของพี่เป แล้วก็อันนี้ของไซโยนาระค่ะ อันนี้ก็
มาก
ไซโยนาระ แล้วก็ของพี่โย จะมารีวิวของพี่โยไหม
โอ้ตึงมาก
เดบิวต์เนี่ยเหมือนปกไลฟ์ เอ้ยเหมือนปกโปรไฟล์พี่โยเลย
ใช่
อันเดียวกันเป๊ะเลยเห็นไหมพี่โย ไม่เห็นอ้วนเลย แล้วก็อันนี้ น่ารัก ออก น่ารัก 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 แล้วก็มี จี อี ทุกคน โอเค แล้วก็มีของ ต้องไปอวดซินดี้ หนูยังไม่เคยให้ซินดี้ดูหรือเปล่า ใช่ ยังไม่เคยให้ซินดี้ดู อันนี้ก็มีของโมเน่ด้วยทุกคน โมเน่ต้องภูมิใจ แล้วก็มีของคนนี้ด้วยทุกคน มีของคนนี้ด้วย
โอเคโอเค
คนนี้ด้วย มีของพี่ฮูปด้วยทุกคน
คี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 
ไหนถ้าอยากได้ไหมถ้าอยากได้ไหมไหนไหน reaction อยากได้ไหมอยากได้ไหม อยากได้ทุกคน ตอนนี้เขากำลัง กระโดดดึงหนึ่งเพราะว่าเขา เพราะว่าเขาอยากได้มากๆ นี่ทุกคนมีพี่ผัก อันนี้หนูสุ่ม ส่วนมากหนูซื้อ <laughs> เพราะว่า ไม่มีดวงกับเขาเลยทุกคน แล้วก็มีพี่ออมฮาชิเล็กเพนกวิน มีพี่ออนกับพี่เจนนิสนะคะของดีอะมีพี่ปูเป้ ฝาแฝดเราเหรอ <laughs> มีคนบอกว่าฉันน่าเหมือนพี่เป้เออเวอร์เนี่ยแหละ
ใช่ มิชามาอ่านให้ฟังบ่อยมาก
มิชาสาวห้าวสาวห้าวหรือสาวหวานเจลลี่
แค่ลุคมิชาดูห้าวทุกคน แต่ว่าความจริงมิชาไม่ได้ห้าว
ใช่ มีพี่เป้ แล้วก็มีพี่นิวอันนี้ค่ะ แล้วก็มีพี่นิวดีอะ อันแรกหนูได้ของพี่มิวสิกกับพี่ขายตอนไปคาเฟ่รอบแรกนะคะสามสี่ปีแล้วทุกคนนานมาก
อยากได้
ใช่ซึ่งอันนี้ก็ เอส เอส อาร์ เถื่อน
อยากได้
ขอของพี่ไข่มา เจลลี่อยากได้มากทุกคนคือตอนแรกที่หนูอวดเจลลี่คือเจลลี่บอกว่า ทำไมได้คามิน้องกับโอชิ
โอ้ ได้ตลอดเลย
แล้วก็มีพี่เจิ้น กับพี่ใช่ น่ารักรักมาก แล้วก็อันนี้ก็ เอส เอส อาร์ เถื่อนของพี่พาขวัญเหมือนกันค่ะ อันนี้คือคิมิวะเมล
เกลียดความเอเซซ่าเธอ
คิมิวะเมโลดี้นะคะ มีของพี่เนยกับพี่น้ำหนึ่งนะคะ พี่น้ำหนึ่งกับพี่เนย อันนี้ก็เถื่อนค่ะทุกคน ไปขอลายเซ็นพี่น้ำหนึ่งมา ใช่ อันนี้ก็ด้วย แล้วก็มีพี่น้ำหนึ่งกับพี่แก้ว อันนี้เป็น บี เอ็น เค Festival กับไซโยนาราครอค่ะ แล้วก็มีพี่แพมแพมค่ะ อันนี้เป็นกีฬาสีก็จะมีพี่ชิตากับพี่ยายีแล้วก็มีพี่คามินทุกคน มีคนบอกว่าหนูหน้าเหมือนพี่คามินเหมือนกัน แล้วมีพี่ฟ้าใสค่ะ มีพี่นิวทุกคน พี่นิวน่ารักมาก อันนี้คือน่ารัก น่ารักที่สุด จ๋า แล้วก็ มีพี่นายแคปนายของเรานะคะ กับพี่จิ๊บ สีเขียวก็จะมีพี่เปี่ยมนะคะ กับพี่ออนค่ะ มีชาคนบท ใครบท ไม่มีคนบท ใครบท ไม่บท <laughs> ผม shipper หนูไม่ ship ทุกคน หนูไม่ได้ใช่ shipper นะ ถ่ายรูปคู่กับพี่คามินให้ดูบ้างสิ ทุกคนรุ่นสี่ไม่ค่อยเจอพี่คามินเลยช่วงนี้
ไม่ค่อยเจอรุ่นสอง
คือเจอช่วงใช่รุ่นสี่ไม่ค่อยได้เจอพี่ๆรุ่นสองเลยค่ะ ส่วนมากตอนที่เข้ามาแรกๆจะเจอรุ่นหนึ่งซะส่วนใหญ่กับรุ่นสาม
ใช่ใช่
เพราะว่าตอนนั้นพี่ๆรุ่นหนึ่งก็ซ้อมแบบพวก stage แก๊สกันเยอะมาก
เหมือนพี่รุ่นสองเขาไม่ค่อยอยู่หอ
ๆใช่
หรือถ้าอยู่เขาก็ไม่ค่อยออกมาให้เราเห็นเท่าไหร่ ชีวิตมิชาเศร้าจัง
อุ๊ย อุ๊ยพี่ชอบฟังอยู่ สรุปเจลลี่หา
เจอแล้วค่ะพี่เชอร์ขอบคุณค่ะ มัน
พี่เชอร์
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวหนูจะไปแล้วพี่เชอร์ขอหนึ่งนาที
ห้าเก้าห้าแปดห้าเจ็ด
อุ้ย พี่เชอร์มาไม่กล้าพูดเลยอะ ขอสิบแอคโอเคทุกคนสิบแอคแล้วเราจะไป แอคที่หนึ่ง แอคที่สอง แอคที่สามทำอะไร
สิบแอคคือคุ้มมาก
กี่แอคเราก็ไม่รู้อะแถมให้สามอันแล้วกัน เย้สิบแอคแล้ว bye bye เจลลี่ bye bye เร็ว เอา bye bye เฮ้ยวาย
บ๊ายบาย
ทู เคมา bye bye แบบ วาย ทู เค เอาไงดี
บ๊ายบาย
bye บุย bye bye พี่เชอร์บอกไลฟ์ต่อได้ ไม่เป็นไรทุกคนหนูว่าจะมีวาว่าใช่ไหมที่จะไลฟ์ต่อ
อ่า
เดี๋ยวให้น้องไลฟ์บ้าง
ใช่ใช่อย่าลืมไปดูว่าว่ากันด้วยนะทุกคน
กอดกอด bye bye